ค่อยพูดค่อยจา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
อี พี นี้จะถามว่าเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวดีครับ
แมวครับแมวอยู่แล้ว
หมาครับหมามันซื่อสัตย์ครับ
แมวก็ซื่อสัตย์เหมือนกัน แล้ว worldwide ด้วย
ซื่อสัตย์
worldwide ด้วยเคยเห็นไหมแมวโดเรมอนรู้จักไหม
เออ เออแล้วไง
ถ้าไม่เจ๋งจริงอ่ะญี่ปุ่นเขาไม่ไปทำการ์ตูนเลยควาย
อ้าวสกูปปี้ดูรู้จักไหม
สกูไปดู
ถ้าไม่เจ๋งจริงมันไม่กลัวผีหรอกมาบูดูเนี่ยมันไป
เก่าเก่าเก่า
อ้าวโดเรมอนมึงไม่เก่าเหรอ
เอาโดเรมอนกูคลาสสิกไอ้ควายทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ไอ้ควายเก่ากว่าสกูปปี้ดูของจริงมันไม่กลัวผีอ่ะมึงเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเงี้ยสกูปปี้ดูไปดูเงี้ย
แล้วร้องไงนะ
สกูปปี้ดู
ของกูนี่แคทวูแมน
อะไรเมื่อกี้มึงยังโดเรมอนอยู่เลย
นี่แคทวูแมนไอ้ควายครับไปหนังฮอลลีวูดกันแล้วไอ้ยังวูล์ฟเวอรีนมี
ไอ้เหี้ยมึงไปตอนไหน
ปุ๊บนี่ reference มาจากแมวฟับนี่
เลี้ยงหมาครับหมาจงรักภักดีเฝ้าบ้านได้กันผีได้เนี่ยก็เฝ้าบ้านได้แล้วก็กันโจรได้ด้วย
X-Men อะ ของกูเนี่ยทั้งงูทั้งแมวไอ้ทั้งงูทั้งหนูด้วยกันได้หมดตะปบฟับฟับ
ทำไม แล้วแล้วหมาตะกบงูไม่ได้ไง
ไม่ได้ไม่ทันมันหรอกงูรัดแขนนี่ไอ้โอ๊ยไอ้เงี้ยตาย
ได้พัน ไอ้เหี้ยหมามันกัดเดี๋ยวมันก็กัดหางไง
สู้ไม่ได้หรอกไอ้แมวแมว
สู้ได้หมาหมาแรงเยอะ
แมวแค่ขู่
อ่ะเอาหมาเอาหมามาไฟกับแมวแมวก็ตาย
แค่นี้ไปแล้ว ไม่ตายแมวไวกว่าหลบฟุบฟุบขึ้น
แต่หมากัดเนี่ยแมวห้อยคอแม่งห้อยมางี้
ไม่มีห้อยอาหารตะปบเด็กป้าบตายเลยไอ้นั่น
หางมันตะปบไม่ได้
หาง
เลี้ยงหมาหมาซื่อสัตย์หมาแบบอยู่กับเราแบบรักเรากว่าแมว
ใส่เข้า มันจะไปรักได้ไง
ยังไง
แมวกูก็รัก
แมวเห็นมึงเป็นทาสไอ้เก๋
ใครท่ายังไงท่ายังไง
ทาสอะแมวมันเอาตีนเขี่ยมึงเงี้ยมันไม่ได้คิดว่ามันนวดมึงนะเว้ยมันเอาตีนเขี่ยเงี้ย
เออ เออแล้วหมาเคยมีไหมเคยมีไหมหมามานวดมีไหมมีไหม
หมาหมามานั่งรอหมามานั่งรอมันไม่ได้นวดมันเอาตีนเขี่ย
ก็ได้แต่นั่งรอแหละควายวันวันนึงอะ
มันคิดว่ามันเอาตีนเขี่ยมึงมันมานั่งรอมันจงรักภักดีไงมันฟังคำสั่งไง
มันเคยไหมล่ะมันเคยไหมล่ะ
เรียกมันเรียกมันมันก็มา
มันไม่ต่อยอดไงไอ้พวกนี้ไม่มีครีเอทีฟแมวเนี่ยครีเอทีฟมึงสั่งมันมันนั่งมันนั่งไอ้ยี่มันเก่งเนี่ยมึงดูมันต่อยอดให้เรา
ยังไง ยังไง มันไม่เชื่อฟัง
ไม่เชื่อฟังหาเลยเขาเรียกว่าครีเอทีฟเว้ย
มันไม่เชื่อฟังมึงเอาเอาดีๆเวลามึงเล่นกับหมาเนี่ยหมาโยนบอลไปปุ๊บมันไปรับเนี่ยนะมันออกกำลังกายแข็งแรงด้วยแล้วเวลาเล่นกับแมวนี่ยังไง
อ่า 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 เออ แมวก็โยนไปเลย
มันไม่รับ
มันชิ่งกลับมาแมวฉลาดไอ้ควายมันรอชิ่งหมามันโง่หมาเนี่ยวิ่งไปเอา
มัน มันมันชิ่งมามันก็ไม่สนใจแล้วเวลามึงต้องเอาไอ้ถุงเอาผู้อะไรไปเขี่ยหน้ามันเงี้ย
เออเออเออ
มึงว่ามันชอบปะล่ะนะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยนะ
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
ว่ามันชอบปะล่ะอ่ะมึงก็ต้องปัดออกเงี้ยเงี้ย
อ่าแล้วมึงหมามึงไงไง
อ่ะหมาหมาไม่เป็นไรหมาไม่สนใจแต่เนี้ยมึงไปเล่นกับมันเงี้ย
เออ
อ่ะ
เฮ้ยเฮียนี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อ่ะแม่มึงก็ไปปัดเหมือนแมวอ่ะมึงก็ปัดเหมือนกันอ่ะ
แมวมันไวมันก็ต้องไวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าประเด็นนี้ก่อนหมาเนี่ยเฮียมึงต้องดูแลแมวนี่ปล่อยเซอร์ได้เลยนะเจ็ดแปดวันมึงจะไปต่างจังหวัดอะไรแค่มึงมีเครื่องเนี่ยมึงดูแลตัวเองได้หมาดูแลตัวเองไม่ได้
เงี้ยไอ้อย่างเงี้ย อ่ะ แต่หมามันไปกับเราได้มันไปกับเรามันก็เชื่อฟังไงบอกให้อยู่นิ่งๆรอนะมันก็รอหน้าห้างหน้าปั๊มหน้าอะไรมันรอได้หมด
โอ้โห วุ่นวายแล้วไม่ขี้ก็ต้องเก็บนี่แมวปล่อย
แล้วแมวมึงมึงเลี้ยงแมวเนี่ยต้องเลี้ยงในห้องแคบๆเน่าๆของมึงไง
บ้านกูใหญ่เฮียมันก็นิ่งไปเลยเจ็ดแปด
บ้านใหญ่อะไรห้องมึงอ่ะเปิดประตูไปล้มตัวเตียงแล้ว
ไอ้เฮียนี่ส่วนตัวละไอ้สัตว์ไม่มันก็ต้องมีเครื่องมีอะไรปุ๊บมึงปล่อยเจ็ดแปดวันมันก็ไม่เป็นไรแมวอ่ะ
มึงรู้ได้ไงมันเหงามันพูดไม่ได้
มันพูดได้มันร้อง
ชีวิตมันเกิดมาทั้งชีวิตมันจะให้มันอยู่แต่ในห้องเน่าๆหรอถามจริง
มัน artist มันคือครีเอทีฟและ artist ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เฮ้ย เลี้ยงหมา
อ่าแมวอยู่แล้วลองลองถามดูดิ